มื้อนี้มาเฮ็ดแนวหากินยาก หรือสิเอิ้นว่าของกินเล่นผู้เฒ่าก็บ่ผิด เห็นแล้วมีไผเคยกินหรือว่าไผทายถูกมั่งบ่ ส่วนไผยังบ่เคยกินก็รายงานตัวแหน่ เพราะดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ อ่าเริ่มแรกก็ต้องไปแช่ข้าวเหนียวก่อน สิเฮ็ดเมนูนี้ก็ต้องมีข้าวเหนียวก่อนเด้อค่ะ เอแช่ข้าวเหนียวแบบเร่งด่วนในน้ำร้อนสิบห้านาที ยามเอาไปนึ่งข้าวจั่งสินิ่มจ้า และนี่ก็คือตัวเด่นของงาน ก็คือลูกมะตูมสุกนั่นเองค่ะ เว้าซื่อๆซะเกิดมาเพิ่งเคยเห็น บ่ฮู้ฮอดว่าเปลือกมันแข็ง สุดท้ายก็ต้องให้แม่มาผ่าให้จ้า บ่ซั้นก็คือสิบ่ได้กิน
อันนี้มันน่าจะเสีย
มีหนึ่งลูกแต่เสียไปแล้วครึ่งลูกเลิศเกิน แม่บอกว่าในมันกินบ่ได้ต้องเอาออกก่อน ในถ้วยนี้คือเม็ดของมะตูมทานไม่ได้นะคะ จากนั้นเอาช้อนมาขูดเนื้อแล้วก็เอาข้าวเหนียวลงไป คนๆให้เข้ากันก็กินได้แล้วจ้า เจ้าของซิมแล้วก็เอาไปให้แม่ซิมนำ
หอม
แม่บอกว่าหอมจ้า
มันไม่หอมเท่ามะม่วงนะ
เมนูบักตูมบายโบกนี่สำหรับเอแล้วมีกลิ่นหอมแล้วก็หวานน้อยกว่าบักม่วง หรืออาจจะแล้วแต่ลูกก็บ่แน่ใจ แต่ถามว่าแซ่บบ่แซ่บอยู่เดะจ้า ก็แล้วแต่คนมักเนาะ เอก็แอบถ่ายตอนเฮ็ดงานมาฝากนำจ้า
อ่ะเห็นในคลิปไหม <laughs> ไอ้นั่นก็ลุ้น
กินเลยไม่ต้องเลยอะ
ลุ้นลุ้นเขากดแต่ปี๊ดก็ได้
บักตูมลูกเดียวกินฮอดสามคน เอก็เอาให้พ่อกินนำจ้า เพิ่นว่าแต่น้อยนี่ได้กินบ่อย หั้นคาแต่เว้าหลายบ่กินจักเที่ย เรื่องลีลานี่ยืนหนึ่ง